สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับเพื่อนๆครับ ทาง YouTube นะครับทางนี้สวนลุงสันเนาะ มานำเสนอขายกิ่งพันธุ์ผักสาบพันธุ์ทวายนะครับผม กิ่งพันธุ์ผักสาบนะครับ หรือผักอีนูน พันธุ์ทวายแท้นะครับ ผมออกลูกทั้งปีนะครับผม ออกลูกทั้งปีเนาะ ของสวนลุงสันเองนะ ถ้าสนใจก็ติดต่อทาง ID Line หรือ Facebook นะครับที่ แปะใต้ลิงก์นะครับ แปะที่ใต้ลิงก์ แปะที่ใต้ กดที่ลิงก์เลยนะครับผมกดที่ลิงก์ได้เลย สนใจก็กดที่ลิงก์ได้เลย ที่ ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับเอามาให้ดูต้นพันธุ์ผักสาบนะครับ ต้นพันธุ์ผักสาบ นะครับ ต้นพันธุ์ผักสาบหรือผักอีนูนของเรานะครับ ที่ทางสวนลุงสันได้เพาะชำเอาไว้ครับ ที่เห็นอยู่นี้ประมาณพันกว่าต้นครับผม นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ประมาณพันกว่าต้นนะเพื่อนๆนะครับพันกว่าต้นครับผม ก็เพื่อนๆสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ทักเข้ามาได้เลยเนาะ ประมาณสิ้นเดือนนี้เราจะเปิดจำหน่ายเนาะนะครับ ประมาณสิ้นเดือนนี้เนาะก็จะเปิดจำหน่ายได้แล้วนะครับ ต้นพันธุ์ผักสาบนะครับ ผมอันนี้ ชำได้ประมาณ10 วันเนาะเพื่อนๆ เนี่ย10 วันมันจะแทงยอดแล้วนะครับ ติดไวมากครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ติดไวมากนะ แค่10 วันนะเพื่อนๆนะ อาจจะติดไวมากเลยครับผมเนี่ย แตกยอดแล้วครับ10 วันเนาะ สิ้นเดือนนี้เราก็จะออกจำหน่ายครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ นะถ้าเพื่อนๆสนใจนะสนใจกิ่งพันธุ์ผักสาบ หรือเขาเรียกผักอีนูนนะครับ เราทางสวนลุงสันเนี่ยมีจำหน่าย พันกว่าต้นนะครับผม ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ที่ ใต้คลิปวิดีโอครับ นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับผม แล้วจะเจอช่องทางทาง Facebook นะครับ เข้ามาสอบถาม inbox แชทได้คุยได้ครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับผม ตามนี้เลยนะ เพื่อนๆครับ ต้นพันธุ์ผักสาบพันธุ์ทวายของสวนลุงสันเนาะ รุ่นนี้เนาะจะออกจำหน่ายสิ้นเดือนครับ ทั้งหมดพันกว่าต้นนะเพื่อนๆพันกว่าต้นนะเราจะออกจำหน่ายประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับผม นะ โปรโมชั่นอะไรต่างๆ เราพูดคุยกันได้นะครับ โปรโมชั่นต่างๆเนี่ยเราพูดคุยกันได้ครับผม ชุดนี้เนาะมีพันกว่าต้นนะเพื่อนๆ สิ้นเดือนนี้เราจะออกจำหน่ายนะแตกยอดนะ10 วันนั้นเพื่อนนะ10 วันแล้วก็แตกยอดได้แล้ว มันเป็นพันธุ์ทวายนั่นเพื่อน วันนี้เป็นวันออกพรรษานะครับ ออกพรรษาเนาะออกพรรษาแล้วก็จัดจำหน่ายได้เลยนะครับ ครับผม พันทวายเนาะ ก็โอเคนะครับผมขอบคุณครับ